ฮิซบุลเลาะห์ประกาศชัยชนะ รู้ทันอิสราเอลแค่พักเติมอาวุธ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานการณ์ในตะวันออกกลาง ภาพมันดูเหมือนกำลังจะสงบนะคะ แต่ความจริงมันแฝงไว้ด้วยคลื่นแห่งการต่อสู้ มันไม่ได้จบลงอย่างแท้จริงหรอกค่ะ ไบเดนบีบอิสราเอลให้ต้องยอมหยุดยิง เพราะกองทัพอิสราเอลตอนนี้สูญเสียมากทั้งกำลังทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ภาคพื้นดิน ที่จริงแล้วสูญเสียบินรบจากการโจมตีต่อเนื่องของกลุ่มต่อต้าน แต่ปิดข่าวเงียบกริบนะคะ ทั้งฮิซบุลเลาะห์เยเมน มุ่งเป้าไปที่ฐานทัพอากาศ สนามบินทหาร และล่าสุดฮิซบุลเลาะห์ดับแม่ทัพฟ้า ไอ โอ เอฟ ทิ้งทวน ก่อนสหรัฐประกาศหยุดยิงอย่างเป็นทางการไม่นานนะ ที่จริงแล้วไบเดนออกมาประกาศว่าเขาน่ะเป็นผู้นำสหรัฐที่สร้างสันติภาพในตะวันออกกลาง เขาพูดแบบนี้เพื่อบราฟทรัมป์นั่นแหละ เพราะทรัมป์มาอเมริกาจะหนุนอิสราเอลอย่างเต็มที่ นั่นก็คือศึกใหญ่ตะวันออกกลางจะระเบิดเถิดเทิงนะคะ เพื่อให้อิสราเอลได้สร้าง The Greater Israel หรือมหานครอิสราเอลได้สมปรารถนา และจะผุดตะวันออกกลางใหม่ที่มีอิสราเอลและสหรัฐเป็นศูนย์กลางอำนาจ ความจริงแล้วไม่ใช่เพราะสหรัฐบีบหรอกค่ะ บีบก่อนหน้านี้มานานแล้ว รอบตัวนานาชาติก็บีบค่ะ อิสราเอลไม่เคยสนใจหรอก แต่เพราะว่าความจริงแล้วอิสราเอลแพ้ แพ้ฮิซบุลเลาะห์ทางภาคพื้นดินอย่างหนัก ล่าสุดที่ยอมหยุดยิงก็เพราะว่าโดนปูพรม น่าแปลกไหมล่ะคะ คนที่รบคืออิสราเอล แต่คนประกาศหยุดยิงกลายเป็นสหรัฐซะนี่ และใครล่ะคะเป็นลูกพี่ ใครล่ะคะเป็นคนรับจอบ งานนี้ปิดไม่ค่อยมิดนะคะ แต่ก็ยังคงสับสนว่าตกลงใครสั่งใคร ที่จริงถามว่ามีใครสั่งอิสราเอลได้ไหม ความจริงก็ไม่ได้หรอกค่ะ แต่นี่เป็นงานการเมืองของไบเดนที่ฉวยโอกาส เพราะถ้าฮิซบุลเลาะห์ไม่ถล่มหนัก จนอิสราเอลรับไม่ไหว จ้างก็ไม่ยอมหยุดยิงหรอก หมายตายสหรัฐคิดว่ามันเป็นผลประกาศจะไม่ส่งอาวุธให้อิสราเอล หากอิสราเอลไม่ได้รับอาวุธอีกก็อัมพาต ตอนนี้พันธมิตรส่งของให้อิสราเอลไม่ได้เยเมนดักทางไม่หมดที่แนวรบทางทะเล มีหนำซ้ำ ห้าสิบสอง ประเทศลงนามคว่ำบาตรห้ามส่งอาวุธให้อิสราเอล มีการยื่นเรื่องต่อสหประชาชาติให้คว่ำบาตรอย่างหนักและยาวเลยด้วย โดยสภาพแวดล้อมเหล่านี้แหละค่ะ และปัจจัยชี้ขาดคือ อิสราเอลแพ้ฮิซบุลเลาะห์จัดหนัก ห้าสิบเอ็ด ครั้งเลยนะคะวันเดียวปูพรมถล่มด้วยขีปนาวุธนั่นแหละจึงโอดโอยยอมแล้วยอมแล้วทั้งทั้งที่เวลาพูดกับสื่อเนี่ยทำลายคลังอาวุธฮิซบุลเลาะห์ลาภนาศูนย์ไปแล้วแต่ทำไมยังโดนจัดหนักรัวๆตลอดสัปดาห์ทั้งขีปนาวุธทั้งโดรนสารพัดประเภทไอออนโดมก็เดี้ยงแล้วเดี้ยงอีกสื่ออิสราเอลเนี่ยพากันมาเย้ยหยันคำพูดของเนทันยาฮูนะคะไหนว่าชนะแล้วไงไหนว่าทำลายคลังอาวุธฮิซบุลเลาะห์ราบแล้วไงตูมตูมตูมเสียงไซเรนทั้งวันทั้งคืนเป็นสัปดาห์นะคะแต่หนักสุดนี่แหละก่อนที่จะยอมหยุดยิงนั่นเองทางด้านฮิซบุลเลาะห์ได้ออกมาประกาศชัยชนะนะคะออกแถลงการเลยว่าผลปฏิบัติการการต่อสู้ทางการรบของฮิซบุลเลาะห์จัดมาแล้ว สี่ร้อย กว่าวันลุยไป สี่พันหกร้อยสามสิบเจ็ด ปฏิบัติการทางทหารนะคะเฉลี่ยเนี่ยจัดหนักไปวันละ สิบเอ็ด รอบอันนี้เฉลี่ยนะคะล่าสุดเนี่ยที่เป็นประวัติการมากที่สุดก็คือ ห้าสิบเอ็ด รอบ ห้าสิบเอ็ด ครั้ง ห้าสิบเอ็ด ปฏิบัติการในวันเดียวจัดหนักเทลอาวิฟโดยเฉพาะมีเจ็บมีตายอื้อแต่ปิดข่าวค่ะ สำหรับอิสราเอลทำลายสถิตินะคะ ห้าสิบเอ็ด ครั้งปูพรม นั่นแหละค่ะคือเหตุที่แท้จริงที่อิสราเอลยอมหยุดยิงฮิซบุลเลาะห์ระบุจำนวนปฏิบัติการทั้งหมดสามารถโจมตีสถานที่สำคัญทางยุทธศาสตร์และจุดละเอียดอ่อนของอิสราเอลทั้งสำนักงานรัฐบาลทั้งค่ายทหารทั้งฐานทัพทั้งเมืองใหญ่และก็นิคมใหญ่ๆที่เป็นทั้งที่ตั้งฐานทัพทั้งเป็นที่ตั้งขนาดใหญ่ของผู้ตั้งถิ่นฐานอิสราเอลซึ่งแม้แต่บ้านของแม่ทัพนายกองของอิสราเอลก็อยู่แถวนั้นก็โดนโจมตีหมดจากดินแดนเลบานอนชายแดนที่บุกแล้วก็บุกอีกบุกไม่สำเร็จอิสราเอลเนี่ยโดนฮิซบุลเลาะห์ยำทุกวันไปจนถึงข้างในคือพื้นที่ยึดครองทางเหนือของอิสราเอลเลยไปถึงเทลอาวีฟเลยไปถึงไฮฟานี่คือผลปฏิบัติการทางทหารของฮิซบุลเลาะห์ต่ออิสราเอลจำนวนทหารอิสราเอล ที่เสียชีวิตเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ รายเขาพูดในปฏิบัติการรอบสองนะคะไม่ได้รวมกับครั้งแรกมีทหารบาดเจ็บอีก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รายจากการตอบโต้ระยะสอง มีการทำลายรถถังเมอร์คาวาสำหรับอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเขาระบุว่าตั้งแต่ บุกภาคใต้บุกชายแดนเนี่ยเขากำจัดทำลายรถถังเมอร์คาวาชื่อดังของอิสราเอลไป ห้าสิบเก้า คัน เมื่อวานนี้บวกอีกหนึ่งค่ะ เป็นคันที่ หกสิบ ตอนค่ำๆฮิซบุลเลาะห์ออกแบนเนอร์มา ได้แล้วคันที่ หกสิบ นอกจากนี้รถปราบดิน สิบเอ็ด คัน แฮมเมอร์ สอง คัน หุ้มเกราะ สอง คัน รถลำเลียง สอง คัน รวมแล้วยานเกราะยานรบ จัดไปแค่เดือนกว่าๆ เจ็ดสิบหก คัน เฉพาะแนวรบที่เลบานอนนะคะ นอกจากนี้ยังสอยโดรน Hermes สี่ห้าศูนย์ หก ลำ Hermes เก้าร้อย หก ลำ แล้วก็โจมตีควอดคอปเตอร์ เป็นเฮลิคอปเตอร์สู้รบนะคะ สำหรับสังหาร สำหรับสู้รบโดยเฉพาะ สอยตกสองลำ ไม่ได้รวมความสูญเสียของทหารอิสราเอล ที่ฐานทัพทหาร สถานที่ที่เป็นค่ายทหารนิคมต่างๆ ในย่านทางเหนือซึ่งเป็นพื้นที่ครองของอิสราเอลนะคะ อันนี้เอาล้วนๆที่ชายแดนเลบานอน กองกำลังฮิซบุลเลาะห์ได้ป้องกันการรุกรานของอิสราเอลในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลย ทำให้การที่อิสราเอลพยายามจัดตั้งเขตกันชนด้านการทหารที่นั่นล้มเหลว คือตอนก่อนจะบุกอะประกาศเลย นับแต่นี้ไปเขตนี้จะเป็นเขตปลอดภัยเป็น buffer zone ของอิสราเอล เด้งกลับมารอบแรกจัดหนักไปร่องแร่ง รอบสองเอาอีก ไปถ่ายรูปค่ะ บุกเข้าไป หก กิโลเมตรไปถ่ายรูปแล้วเพ่นอย่างเร็ว ไปถ่ายรูปที่หมู่บ้านคริสเตียนซึ่งฮิซบุลเลาะห์ซึ่งเป็นมุสลิมเนี่ยไม่แตะต้องให้เกียรติได้ข่าวด้วยนะคะ มีรายงานว่ากองกำลังคริสเตียนจับมือกับกองกำลังมุสลิมของฮิซบุลเลาะห์ลุยกับยิวไซออนที่ชายแดนเลบานอน อันนี้ไม่มีรายงานทางการนะคะ แต่ในเทเลแกรมแพร่สะพัดต่อมาเมื่อมีการประกาศนะคะ หยุดยิงเป็นทางการโดยสหรัฐแล้วเนี่ย แล้วอิสราเอลก็ยอมรับฮิซบุลเลาะห์ให้คำมั่นว่านักรบจากหน่วยงานฐานต่างๆ จะยังคงเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ เพื่อรับมือกับความทะเยอทะยานและการโจมตีของอิสราเอลต่อไป นั่นคือไม่ได้วางอาวุธนะคะ ตอนแรกที่ไม่สำเร็จก็เพราะว่าฮิสเรียกร้องขั้นสูงเลย เรียกร้องขั้นสูงให้อิสราเอลหยุดยิงถาวร และถอนทหารออกไปจากเลบานอนและกาซา นั่นก็เลยไม่ยอม แต่โดนถล่มวันเดียวอ๋อยอม ไม่ไหวแล้วจริงๆ ชาวเลบานอนนะคะ ที่อพยพไปที่ซีเรียเนี่ยกว่าแสนห้าหมื่นคนกำลังเดินทางกลับบ้านอย่างคึกคักเลยค่ะ ในขณะที่ผู้ตั้งถิ่นฐานอิสราเอลที่ถูกขับไล่ด้วยขีปนาวุธของฮิซบุลเลาะห์มา สองสาม เดือนเนี่ยไม่กล้ากลับทางเหนือค่ะ ผู้ว่าทางเหนือบอกละเนี่ยแพ้ชัดๆ และไม่มีทางที่คนอิสราเอลจะกลับขึ้นไปข้างบน เพราะฮิซบุลเลาะห์ยังอยู่เต็มเพียบนั่นชาวบ้านเขาพูดแบบนี้นะคะ ทั้งหมดนี้คือสถานการณ์เฉพาะหน้า แต่จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป What next ดูได้จากคำแถลงของเนทันยาฮูนะคะ เขาออกมาแถลงกับประชาชนชี้แจงเหตุผลว่าทำไมต้องยอมรับข้อตกลงหยุดยิงกับฮิซบุลเลาะห์เขาบอกว่ามีสามประการด้วยกัน ข้อที่หนึ่งเพื่อแยกกลุ่มฮามาสออกจากความช่วยเหลือของฮิซบุลเลาะห์การทำข้อตกลงหยุดยิงกับฮิซบุลเลาะห์ก็เท่ากับจะไม่มีใครมาช่วยฮามาสในพื้นที่เขตกาซา ความจริงแล้วตอนรบกันเนี่ย ฮิซบุลเลาะห์ไม่ได้ข้ามฝั่งมาเลยนะคะ แต่การยิงการรัวขีปนาวุธส่งลูกยาวมานี่แหละทำให้ฮามาสปฏิบัติการได้สะดวกขึ้น แต่ถามว่าฮามาสจะย่นระย่อยอมจำนนหรือไม่ เรื่องนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ ฮามาสชมเชย ยินดีกับการหยุดยิง แต่ฮามาสประกาศก็ไม่หยุดสู้นะคะ ทุกวันนี้เขาสู้แบบไม่มีบินรบนั่นแหละ เขาก็สอยอิสราเอลได้ทุกวัน ฮามาสใช้กลยุทธ์สงครามกองโจร จัดหน่วยจรยุทธ์กลุ่มเล็กๆ จัดหนักกลุ่มต่อกลุ่ม มีทั้งสุ่มโจมตี มีทั้งลอบยิง มีทั้งสารพัด นึกภาพเห็นสงครามเวียดนามในกาซาประมาณนั้นเลยก็ได้ อันนี้ทหารอิสราเอลพูดเองนะคะ ประการที่สองเนทันยาฮูบอกว่า เพื่อให้กองทัพอิสราเอลได้มีเวลาพักฟื้น เติมอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ เพราะทราบดีว่าช่วงเวลาต่อจากนี้อิสราเอลจะไม่ได้รับอาวุธเพิ่มเติมจากไบเดน เพราะกำลังจะออกจากตำแหน่ง พูดง่ายๆ ตั้งตารอทรัมป์กลับมาจะลุยอีกว่างั้นเถอะ เพราะมั่นใจว่าทรัมป์หนุนเต็มที่ ประการที่สามเขาบอกว่านับจากนี้จะมุ่งความสนใจไปที่ภัยคุกคามจากอิหร่านเป็นหลักแน่ ส่งสัญญาณอะไรเอ่ย อะไรก็อิหร่าน อะไรก็อิหร่าน จริงๆแล้วจะลุยอิหร่านก่อนหรือเปล่า เพราะว่าโยนหินถามทางไป หรือจะจัดหนัก resistance และอ้างว่าเป็นกลุ่มที่อิหร่านหนุน เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะคะ ก็ต้องเกาะติดตามดูต่อไปว่าอิสราเอลจะเล่นไม้ไหนต่อไปอีก คำพูดของเนทันยาฮูนั่นแหละค่ะคือจุดยืนที่แท้จริงของอิสราเอล และความจริงก็คือกองทัพอิสราเอลพ่ายแพ้ต่อฮิซบุลเลาะห์แล้ว ถึงยอมหยุดยิง ไม่ใช่เพราะไบเดนบีบ ไม่ใช่ว่ากลัวไบเดน สู้ไม่ไหว ต้องขอให้อเมริกาออกหน้าไปขอเจรจาหยุดยิง ขู่ก็แล้ว อะไรก็แล้ว แม้แต่รัฐสภาเลบานอนยังบอกเลย ว่าไม่สนใจ จนกระทั่งต้องขอให้อเมริกาออกหน้า อเมริกาก็เอานักล็อบบี้ยิสต์ไปคุย ดึงมาโครงไปด้วย ผลเห็นแบบนี้ ทางเลบานอนก็บอกชัดเจนว่ามันขึ้นต่ออิสราเอล อิสราเอลหยุดเราก็หยุดสภาพจริงๆแล้วไม่ต่างกับสงคราม สามสิบสาม วันในอดีตนะคะ ที่อิสราเอลรบกับฮิซบุลเลาะห์นั่นแหละ แพ้ยับก็ต้องร้องขอให้เจรจา วันนี้ก็เหมือนประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนั่นแหละ สถานการณ์ก็คืออิสราเอลแพ้แล้วนั่นเอง แต่ไม่ยอมรับว่าแพ้ บอกว่าแพ้ทางยุทธวิธี แพ้ทางกลยุทธ์ และรอคอยจะกลับมาอาละวาดอีก รอทรัมป์มาหนุนนะคะ ดูทรงแล้ว บางทีทรัมป์ อาจไม่ได้นั่งบัลลังก์อีกสิก็ได้นะคะ ถ้ายูเครนเปิดศึกนิวเคลียร์กับรัสเซีย ทั้งสหรัฐและนาโต้เปิดหน้ารบกับรัสเซียแล้วค่ะ เพียงแต่ไม่ได้ประกาศเป็นลายลักษณ์อักษรเท่านั้น ทรัมป์ อาจไม่ได้มาก็ได้ ความจริงแล้ว เรากำลังอยู่ในสงครามโลกครั้งที่สามแล้วค่ะ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทย มีโอกาสทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา สนับสนุนเรา บริจาคตรงเข้าบัญชี สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี สามศูนย์สอง สองเก้าแปด เก้าแปดสี่แปด ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ